คือเมื่อก่อนนะคะปิ๊งเป็นสิวเยอะมาก เป็นสิวเรื้อรังมานานเลย สิวจะขึ้นเยอะมากช่วงคางแก้มหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปหาหมอมารักษาก็หมดไปเยอะค่ะ ถ้าถามว่าดีไหมก็ มันก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าช่วงที่ไม่ได้ไปคลินิกอะสิวมันก็กลับมาอีก มันก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเราต้องเสียเงินอยู่เรื่อยๆอะค่ะ แล้วทีนี้เพื่อนก็แนะนำมาค่ะ เป็นเซตของ Hime เป็นเซตครีมเร่งผิวขาวไฮยา ตอนแรกที่ได้ยินว่าเร่งผิวขาวเนี่ยก็ คิดแล้วว่าจะลองดีไหม เพราะว่าหลักๆเลยอะคือหนูอยากให้สิวหายไม่ได้อยากได้ขาวอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่เพื่อนบอกมาว่าในเซตนี้มันมีตัวที่ช่วยรักษาสิวด้วย ก็เลยอาตัดสินใจลองดูค่ะ ปรากฏว่าใช้ไปได้อาทิตย์เดียวก็สิวเริ่มยุบแล้ว ก็ตกใจอยู่นะคะที่สิวมันยุบเร็วมาก ก็ลองใช้มาเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ระหว่างนั้นก็คิดอยู่นะคะว่าถ้าเราหยุดใช้แล้วอ่ะมันจะสิวมันจะกลับมาอีกไหม แต่นี่ก็หยุดใช้มาได้สองเดือนแล้วค่ะ หน้าก็ยังไม่ได้เป็นไรนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันดีนะ ราคาก็ไม่ได้แพง ใช้แล้วเห็นผล แล้วก็ไม่มีสารอันตรายด้วย ก็เลยอยากแนะนำนะคะ ใครที่เป็นสิวเป็นฝ้าหน้าหมอง แนะนำเลยค่ะ Hime ครีมเร่งผิวขาวไฮยา